สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ด กบครับพี่น้องมื้อนี้ใส่เบ็ดกบนี่แหละครับผมหมายด้านหลังเฮานี่แหละครับพี่น้อง ก็เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาครับผมติดโคกติดดอนเนาะครับพี่น้องก็ ช่วงนี้น้ำมันยังมีกระจัดกระจายอยู่นะผมก็สิใส่เลาะ หน้าหม่องไหนหิมปลานะครับพี่น้องค่ะ มีกบใหญ่มีกบเก่า กบน้อยก็ มีก็สิบ่หลายดอกครับพี่น้อง <laughs> เบิ่งหญ้ามันหนามันเป็นเขาหน้าวานนะครับพี่น้อง อันนี้ครับผม หม่องใดเป็นตะนี่ครับผมหม่องนี้เป็นโคกเป็นดอนคามีกบเก่าอยู่เนาะ มื้อนี้เราจะใส่เบ็ดเป็นแบบเบ็ดแขวนนะครับพี่น้องใส่เบ็ดแขวน มื้อนี้ผมเอาเบ็ดมา40หลัง เบิ่งว่าสิได้ใส่เบ็ดบ่เพราะว่า ก็หม่องใส่ก็สิ <laughs> บ่แบบหม่องเป็นตะคือเขายังสิใส่นะครับพี่น้องก็เลาะไปนำหมู่นี้ล่ะเบิ่งว่าสิได้ใส่เบิดบ่เนาะ เหยื่อไส้เดือน ไส้เดือนเฮาก็ตัวงามๆเด้อพี่น้องมื้อนี้นี่ครับผม ตัวพอดีพอดีบ่น้อยบ่ใหญ่พอดีค่ำ ก็มื้อนี้ใส่ ช่วงนี้เป็นเวลาประมาณ5 โมงแล้วครับพี่น้อง5 โมงแลงแล้วแต่ว่ามันยังแดดอยู่ ยังแดดอยู่เขาสิใส่ข้ามคืนเลยเดี๋ยวมื้อเช้าจังมาเลาะเบิ่ง ไปครับผมไปใส่เบ็ดไปลุยนำกันครับ ไปครับ มึงครับพี่น้องโอ้หญ้า <laughs> วาดเข่าได้แต่ว่าหญ้าหลายแห้ง นี่ครับผมมันเป็นป่า มันเป็นโคกเป็นดอน ใส่ไว้นี่จักหลังหนึ่งนะพี่น้อง เคลียร์พื้นที่กัน หญ้ามันหลายเนาะ ผมกล่าวว่า กบมาจากหิมป่านะพี่น้อง กบมาจากหิมป่าก็สิมา ง่อยหมองนี้ละก่อนอันดับแรกเลย ครับ หม่องใดเป็นช่องบ่มีเข้านี่ เฮาก็ใส่ได้แล้วครับพี่น้อง จักสิมีบ่มีเด้อพี่น้อง หมายนี่ มันสิมีอยู่ดอกพี่น้อง เพราะว่า แต่ว่ามันสิมีหน่อยมีหลายแค่นั้นล่ะ มันมีไปทั่วอยู่ ผมว่ากบช่วงนี้ กบทันได้ถอน สมุนผมจักไปทางใดเด้อพี่น้อง <laughs> แล่นอยู่นำป่าดงดึงดงดึง ฮะ โอ้ย จักมันแล่นไล่หยังกัน สมุน นี่เป็นตะคือเด้อพี่น้อง เป็นตามีกบมาเล่นอยู่หม่องนี้ ครับผม เบิ่งครับ ไม้หิมป่าแบบนี้สิคือบ่ แดดฮ้อนๆ พี่น้องมื้อนี้ พี่น้อง เดี๋ยวผมสิลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมสิขออนุญาตใส่ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจั่งถามมาลุ้นกันว่าสิมีกบกินบ่ไม้นี่พี่น้อง ลาไปเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิใส่ไปเรื่อยๆ กันครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้านะครับ นี่ครับผม ฟ้าครึมๆ นะครับผม เช้านี้ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งเบ็ดกบนะครับพี่น้อง ใส่เลาะ <coughs> เสียงหาย นี่ครับผม ใส่เลาะนำโคกนำดอนนี่แหละครับผม ว่าสิเป็นยังไงนะครับผม ไปเลาะเบิ่งกันครับ ไม้โคกหิมป่า <laughs> มันมีหยังกินครับ หยังบุนี่มาโดดกินเขียดหน่อยคือ นี่ครับผม นี่ก็เหยื่อยังครับ นี่ก็เงียบครับผม นี่ก็บ่มี อึดอยู่เด้ครับพี่น้อง กบทางนี้ <laughs> ชั่วสิได้แต่ละตัว โอ้ยพี่น้อง เบิ่งครับผม นี่ครับผม ชู้ย ตัวใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้ นี่แหละครับ กบหิมป่าเนาะพี่น้องเนาะ ตัวงามพี่น้อง ใหญ่งามเลย สวยๆ ครับ หมดตุบเลย กบหิมป่า เดี๋ยวผมใส่ถุงก่อน ต้องปลอดภัยไว้ก่อนครับ ส่วนใหญ่ไปทางเงียบเลยพี่น้อง เอ๊ะ พี่น้อง หลังนี่ สายคือเป็นแนวนี้ โอ้ แสดงว่ามีกบกินเด้พี่น้อง สายมันผาดเป่าอะพี่น้อง ใส่เบ็ดกบนี่ก็สิไปทั่วเลยครับพี่น้อง หาหม่องใส่ เมื่อยก็ใส่เบ็ดปลาอยู่ บ่ค่อยมีหม่องใส่ บ่ค่อยถืกนะพี่น้องเนาะ บ่ค่อยถืก แต่ว่าคันได้ตัวใหญ่คือตัวนี้ก็ไคอยู่ มันโดนถืกก็ได้ นี่ก็เงียบครับพี่น้อง หลังนี้บ่มีหยัง หม่องนี้เขาเจ้าตัดข้าวตัวพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง กบไร้ขา โอ้ มันกินกบผมพี่น้องเบิ่งเด้อ กบไร้ขา <laughs> นี่ครับผม มากินกบ กบถืกเบ็ดเพิ่นนี่มาสัตว์เลย บ่ไหว บ่ไหว กินกบกันวะเนี่ย โอ้ย โอ้ พี่น้อง สวยๆ อีกแล้วครับผม ตัวงามอีกแล้วพี่น้อง นี่ครับ งามอีกแล้ว นี่นะครับ ยิงปลาได้การอยู่พี่น้อง โอ้โห ตัวงามพี่น้อง ตัวงาม ตัวงาม รุ่นไล่ๆ กันเลยครับพี่น้องนี่ นี่แหละครับ <laughs> กันถือก็ตัวงามอยู่พี่น้อง มันเป็นกบหิมป่าน้ำไอ้โคก น้ำไอ้โคกเลาะป่า ปล่อยเข้าไปได้ละ เออ สินแม่พี่น้อง สวยครับพี่น้อง ไป ลุยต่อ โอ้ นี่ดงหญ้า เราจะไปสอดดอกพุ่นพี่น้องบัดนี้ เอ้ย ยังนี่ ยังคือเก่าพี่น้องเอ้ย ไส้เดือนเฮา ตรงนี้ก็เงียบครับพี่น้อง ถืกเลย โอ้ พี่น้อง โดนอีกแล้วครับผม นี่ อันสิเป็นรุ่นน้อยนะครับพี่น้อง นี่ครับผม รุ่นน้อย รุ่นน้อย รุ่นปีนี้แหละ นี่ รุ่นน้อย ครับ เก็บครับผม เนี่ย ถืกแต่นำแบบว่า นำเดิ่นจั่งซี้ นาเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดนี่พี่น้อง นำบวกนำหยัง ฮิมป่า นี่ครับผม อันนี้เป็นปวกแมงวันนะครับพี่น้อง มากินเหยื่อเฮา แมงวันแมงหมี่ หน้าหว่าน ส่วนใหญ่เขาเจ้าหว่านถี่ กบเต้นบ่ได้ <laughs> นี่ก็เลยอยู่นำป่า โอ้โห หลังนี้เป็นจั่งใดแล้วพี่น้องเอ๋ย เงียบครับพี่น้อง บ่มีหยังเลย หลังข้างหน้าก็ถืกได้อพี่น้องนะ นั่นนั่นนั่น นี่นี่ โอ้โห มาแล้วครับผม นี่ รุ่นเล็กครับพี่น้อง รุ่นเล็ก รุ่นน้อย รุ่นน้อย รุ่นเล็ก รุ่นเล็ก อ้าว ครับผม มีรุ่นน้อยรุ่นใหญ่ครับพี่น้อง เออ สีได้ไหม บ่ได้ปนอยู่ อึดอีหลีพี่น้อง แต่ว่าก็ซ้ำสิอยู่สิกินได้อยู่ดอกพี่น้อง กันหลุดกันหลุด อ่ะครับผม ลุ้นต่อ เบ็ดเฮาบ่แม่นหลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง บ่แม่นหลังสุดท้ายเลยเด้ บ่ปิดท้ายบ่ บ่ปิดท้าย เงียบครับผม เอา โอ้ นี่แหละครับผม หมายเฮา หกๆ <laughs> หาเลาะไปทั่ว มาครับ สรุปผลงานกันครับบัดนี้ เบิ่งครับพี่น้อง สรุปผลงานเฮา กบ โอ้ย ตัวงามเลยครับพี่น้อง สองตัวใหญ่อยู่ นี่แล้วก็ตัวน้อยอีกสอง ก็ถือว่าเบ็ดกบเฮาได้การอยู่พี่น้องนี่ <laughs> ว่ามันสิบ่มีกบแล้วพี่น้อง เอฟๆ มาสองตัวเลย แล้วก็ตัวน้อย แล้วส่วนใหญ่ถืกเลาะป่านะครับพี่น้อง เลาะไฮ่นาบ่ได้ บ่มีหยังกินเลย นี่เนาะครับพี่น้อง ผลงานเฮาก็ โอ้ บ่ขี้ร้ายดอกครับพี่น้อง เพราะกบมันอึดเนาะ นี่ ได้ออมอยู่ ได้ออมอยู่ แล้วก็นี่ครับผม เบ็ดเฮา 40 หลัง ประมาณ 40 หลัง ได้ใส่เบิดอยู่พี่น้อง มื้อวานเนี่ย ได้ใส่เบิดอยู่ ใส่ ใส่ ใส่ไปเลย เพราะว่า ส่วนใหญ่มันเป็นตะป่าหกเนาะ หาใส่นำหม่องมีน้ำเอาเจาะแอะแจะไปจั่งซั้นล่ะครับพี่น้อง นำไฮ่นาก็บ่ได้ใส่หลายปานใด เพราะว่ามันเป็นนาหว่าน มันหนา กบเต้นบ่ได้ ทั้งหญ้าทั้งข้าว ก็ใส่ไปนำขอบๆ ขอบๆ ไอ้คันนานะครับพี่น้อง ขอบคันนา ก็บ่กินปานใด ไปกินอยู่เลาะแบบนำเดิ่นนำบวกจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง ฮิมป่าไปจั่งซี้ กบเก่า กบปีนี้ก็นั่นแหละครับผม รุ่นสองตัวนะครับผม ก็ทันได้ใหญ่ปานใด ก็เดี๋ยวหาหม่องไปเรื่อยๆ นะครับพี่น้อง ว่าหม่องใดสิเป็นตาคือเนาะครับพี่น้อง เปลี่ยนหม่องเปลี่ยนหมายลองเบิ่ง <laughs> ครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ ที่สำคัญอย่าลืมครับ กดกระดิ่งไว้นำครับ จั่งบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปสิมีหยังก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ